กฎแห่งกรรม เรื่อง ความจริงของพระพุทธเจ้า คนสมัยใหม่จำนวนไม่น้อย มีความคิดที่ว่าเรื่องศาสนา นรกสวรรค์ บุญบาป เป็นเรื่องที่ไร้สาระ ขอให้มีคุณธรรม มีความสุขกายสบายใจ ถึงจะไม่มีศาสนาก็อยู่เป็นสุขได้ แล้วมีคนเห็นด้วยกับความคิดเช่นนี้มากมาย จะไปตำหนิเขาเลยว่า เป็นคนไม่ดีก็ไม่ได้ เพราะหลายคนเป็นคนดีน่าเคารพยิ่งกว่าคนที่สนใจศาสนาหลายคนเสียอีก แต่เหตุผลที่สำคัญใครๆไม่อาจจะปฏิเสธได้ ทั้งที่ไม่มีใครอยากคิดถึงก็คือ ความตายอยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด ชีวิตของมนุษย์ทุกคนพร้อมที่จะดับดิ้นได้ทุกเวลา ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ความตายนั้นเป็นสิ่งที่แน่นอน ชีวิตเราเป็นของสั้นนิดเดียว รวดเร็ว แตกง่ายเหมือนภาชนะดินเผาที่ปล่อยให้ตกลงพื้นดินเมื่อไหร่ก็แตกทันที ความตายที่จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่มีนิมิต ไม่มีเครื่องหมาย คาดเดาไม่ได้ กำหนดสถานที่เวลาอายุไว้ไม่ได้ จะเกิดได้ทุกที่กับทุกคนทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดสำหรับสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดแน่นอน มนุษย์เราทุกคนรู้กันแล้วไม่ใช่หรือว่า อายุที่เพิ่มขึ้นแต่ละวันแต่ละคืนนั้น แท้จริงแล้ว คือชีวิตที่สูญเสียไป มนุษย์มีเวลาในการใช้ชีวิตน้อยลงไปทุกวันทุกวันทุกเวลาทุกนาที ความสุขที่ว่าสุขกันนั้น มันเป็นความสุขที่แท้จริงแล้วหรือ มีสิ่งใดจะรับประกันได้ พรุ่งนี้จะไม่ใช่วันตายของเราได้ ทั้งที่คนที่มีบุญวาสนากว่าเราร่ำรวยกว่าเรามากมาย ได้สูญเสียไปแล้วกันทุกวี่ทุกวัน ในเมื่อความจริงเป็นเช่นนี้ ไม่สงสัยกันบ้างหรือว่า ตายแล้วไปไหนกัน ในโลกใบนี้จะมีสักกี่คนที่บอกความจริงในเรื่องนี้ให้แก่เราได้กระจ่างแจ้ง มีหลายๆคนที่พอจะเคยได้ยินเรื่องนี้อยู่บ้าง แต่จะมีสักกี่คนที่ได้ตระหนักว่า นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับเราตลอด อดีตที่ผ่านมาและในอนาคตที่เป็นไป ในอดีตพอจะมีผู้บอกถึงเรื่องการกลับชาติมาเกิดอยู่บ้าง แต่จะมีสักกี่คนที่บอกเราได้อย่างครบถ้วน ถึงกระบวนการที่แท้จริงของการเวียนว่ายตายเกิด และที่สำคัญยิ่ง ในปัจจุบันนี้ ยังเหลือผู้รู้ที่พอบอกหนทางหลุดพ้นไปจากวัฏสงสารนี้อยู่บ้างหรือไม่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้ที่รู้ถึงกลไกของธรรมชาติในเรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ยังไม่มีใครจะยิ่งกว่า หลังจากทรงรู้แจ้งกฎธรรมชาติแล้ว พระพุทธองค์ตรัสบอกถึงสิ่งที่พระองค์ได้รู้มา พอสรุปใจความจากคัมภีร์พระไตรปิฎกว่า สัตว์โลกทุกชนิด เคยเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน ผู้ที่ไม่เคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่กันมาก่อนหาได้ยาก บางชาติเกิดเป็นเทพเทวดา บางชาติเป็นมนุษย์ บางชาติเป็นสัตว์เดรัจฉาน บางชาติเกิดเป็นเปรตอสุรกาย บางชาติต้องตกนรก สัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ตามอำนาจของบุญและบาปที่ตนได้กระทำเอาไว้ เรียกได้ว่าตามกฎแห่งกรรมนั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้เดียวที่รู้แจ้งกฎเกณฑ์นี้อย่างทะลุปรุโปร่ง และวิธีปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นออกไปจากกฎเกณฑ์นี้ได้ ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานดำเนินตามมรรคมีองค์8บรรลุถึงพระนิพพานเมื่อนั้น จึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์และการที่จะตกนรกได้อย่างสิ้นเชิง มีคนจำนวนไม่น้อย มักกังวลใจว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีอยู่จริงหรือไม่จริง หรือเป็นเพียงนิยายที่เล่าสืบทอดกันมา ปัญหานี้มีคำตอบว่า พระพุทธเจ้ามีจริง เพราะหลักฐาน4ประการคือ ประการที่1หลักฐานบุคคล บุคคลแรกที่บวชให้กับพระภิกษุที่สืบทอดต่อกันมาถึงปัจจุบัน 2,600 กว่าปีนั้น บุคคลผู้นั้นก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เอง ประการที่2หลักฐานทางหลักธรรมะ หลักธรรมะอันน่าอัศจรรย์ในพระไตรปิฎกสามารถพิสูจน์ให้เห็นความจริงได้ในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าเวลาจะล่วงเลยไปกี่พันปีแล้วก็ตาม โดยเฉพาะสภาวะญาณที่บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกมีเนื้อหาอัศจรรย์เหนือจินตนาการ ยากที่จะเข้าใจและเชื่อถือได้ แต่ผู้เจริญในวิปัสสนาได้แล้วสามารถปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นประจักษ์แก่อายตนะของตนได้ ภายใน7วันบุคคลแรกที่บอกลำดับญาณนั้นได้ก็คือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ประการที่3หลักฐานทางโบราณคดีและโบราณสถานที่ระบุไว้ ในปัจจุบันนี้ยังมีโบราณสถานและโบราณวัตถุมากมายในประเทศอินเดีย ที่ยืนยันได้ถึงความมีอยู่จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยุคอาณานิคมเมื่อ 100 ปีก่อนนั้น นักโบราณคดีของอังกฤษชื่อว่าเซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ได้พิสูจน์สถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ได้ยืนยันเรื่องราวในคัมภีร์พระไตรปิฎกเช่น สวนลุมพินีวันเป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ มหาเจดีย์พุทธคยา ที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างขึ้นไว้บูรณะปฏิสังขรณ์กันมาตามยุคตามสมัย ธรรมเมขสถูปสถานที่แสดงธรรมะที่นำพาให้ถึงความหลุดพ้น สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ชื่อเมืองกุสินารา ที่พระเจ้าอโศกมหาราชเสด็จมายังสถานที่ปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงโปรดให้ก่อสร้างเป็นสถูปขนาดใหญ่ขึ้น ประการที่ 4 หลักฐานในศาสนาคู่แข่ง ในประวัติศาสตร์การเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้บันทึกศาสนาคู่แข่งเอาไว้ด้วย นั่นก็คือศาสนาเชน ดุจเดียวกัน ในประวัติศาสตร์ของศาสนาเชนก็ได้บันทึกประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าและเหตุการณ์ที่ได้โต้วาทะกันกับพระพุทธเจ้าเอาไว้ ย่อมยืนยันได้ว่าแม้แต่ในศาสนาคู่แข่งก็ยังบอกว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีอยู่จริงนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ